สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2568 นี้เลย
สวัสดีค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็มาจากคำพยากรณ์ของคุณรชาดา พรหมญาณ หรือว่าที่หลายๆ คนรู้จักกันในชื่อมีแก๊ปปี้พรหมญาณนะครับ
ค่ะ ท่านนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะคะ
ใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ กลั่นกรองเอาแก่นสำคัญสำคัญจากคำทำนายนี้ออกมา มาดูกันว่าภาพรวมชีวิตของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 เนี่ยจะมีอะไรเด่นๆบ้าง ทั้งเรื่องงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็ โชคลาภด้วยนะครับ เราจะมาดูว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เปิดประเด็นแรกกันที่เรื่องการงานก่อนเลยครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีนะฮะคำทำนายบอกว่าช่วงนี้จะมีความสุขกับการทำงานดี
ใช่ค่ะ บรรยากาศในที่ทำงานค่อนข้างดี มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน คนในองค์กรอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม
แต่ว่านะคะ จุดที่น่าสนใจก็คือ ในขณะเดียวกันคำทำนายก็มีข้อคิดให้เหมือนกันสำหรับคนที่กำลังคิดอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ
เอ้า มีความสุขดีแล้วทำไมถึงมีเรื่องเปลี่ยนงานเข้ามาล่ะครับ
นั่นนะสิคะ คือคำแนะนำค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ถ้าคิดจะเปลี่ยนงานนะ ควรจะรอบคอบมากๆเลย คือต้องแบบหางานใหม่ให้ได้ชัวร์ๆก่อน ก่อนที่จะลาออกจากที่เดิม เพื่อลดความเสี่ยงนะคะ
อ๋อ คือถึงจะ happy อยู่ แต่ถ้าจะไปก็ต้องมั่นใจก่อน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แต่ก็มีข้อสังเกตเพิ่มนิดนึงว่า ถ้าสมมุติว่ามีเงินเก็บ มีเงินสำรองเยอะพอ อันนั้นก็อาจจะพักก่อนได้ แต่สำหรับคนทำงานประจำทั่วไป การได้งานใหม่ก่อนลาออกนี้ปลอดภัยสุดแล้วค่ะ โดยเฉพาะยุคนี้
เข้าใจเลยครับ คือมีความสุขได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีความทะเยอทะยาน อยากก้าวหน้า ก็ต้องวางแผนดีๆหน่อย ทีนี้พอเรื่องงานดูเหมือนจะดี มาดูเรื่องเงินต่อ มันจะสอดคล้องกันไหมครับคำทำนายเรื่องเงินนี้ก็น่าสนใจ บอกว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ค่ะ เงินหมุนเวียนดีนะคะ คือเข้ามาเยอะ แต่ว่ามันก็ออกไปเร็วเหมือนกัน เขาใช้คำว่าเข้ามาซ้ายออกขวา หรือไปไวมาไวเลยล่ะค่ะ
โห ฟังดูน่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ เงินอยู่ไม่ติดกระเป๋า
นิดนึงค่ะ แต่อาจจะเชื่อมโยงกับพื้นฐานนิสัยที่คำทำนายบอกไว้นะคะ ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืน จริง ๆ แล้วเป็นคนขยันทำงานมาก
อ๋อ พอขยันหาเงินได้เยอะก็อาจจะใช้เยอะตามไปด้วย
มีส่วนค่ะ หรืออาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายมากขึ้นก็ได้ แต่คำทำนายก็ไม่ได้มองว่าน่ากังวลซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าไอ้ความขยันนี่แหละ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้มีรายได้เข้ามาเรื่อย
เหมือนมีความขยันเป็นเกราะป้องกันว่างั้นเถอะครับ
ๆ อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ แต่เกราะนี้จะแข็งแรงขึ้นมากๆเลย ถ้ามีการจัดการที่ดีเข้ามาช่วยคำแนะนำสำคัญที่คำทำนายเน้นย้ำเลยก็คือ ถึงแม้เงินจะหมุนเร็วแค่ไหน ก็ควรพยายามแบ่งเก็บออมอย่างสม่ำเสมอ
แม้จะน้อยก็ต้องเก็บ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะน้อยแค่ไหนก็ตาม การออมเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละค่ะ จะเป็นรากฐานให้มั่นคงในระยะยาวได้ แล้วก็มีอีกประเด็นเรื่องการลงทุนด้วยค่ะ
อ่า มีเรื่องลงทุนด้วยเหรอครับ
มีค่ะ แล้วก็สำคัญมากด้วยคือ ถ้าคิดจะลงทุนไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามนะคะ ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดให้มากพอจริงๆ ก่อนตัดสินใจลงมือทำ
เหมือนกับเตือนว่าอย่าเพิ่งหูเบา หรือตามกระแสไป
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าเงินมันหมุนเร็ว ถ้าตัดสินใจลงทุนผิดพลาดไปเนี่ย อาจจะกระทบได้ง่ายกว่าปกตินะคะ
ชัดเจนเลยครับ ความขยันช่วยเรื่องรายได้ แต่การจัดการ การออม ความรอบคอบในการลงทุนคือสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงจริง ๆ ท่ามกลางเงินที่มันเข้าออกเร็ว
ใช่เลยค่ะ มันคือการสร้างสมดุลเนาะระหว่างหาเงิน ใช้เงิน แล้วก็วางแผนเพื่ออนาคต
พอพูดถึงเรื่องทุ่มเททำงาน คิดเรื่องเงิน เรื่องลงทุนเยอะๆแล้วเนี่ย มันก็อดคิดถึงผลกระทบต่อสุขภาพไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ตรงกับที่คำทำนายเตือนไว้พอดีเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นสุขภาพนี่เป็นอีกจุดที่คำทำนายให้ความสำคัญมาก เตือนให้ระวังเรื่องความคิด ความเครียด ความกังวล ที่อาจจะมากเป็นพิเศษหน่อยช่วงนี้
ทำไมล่ะครับ
อาจจะเพราะเป็นช่วงที่ต้องคิดเยอะ วางแผนเยอะ หรือแบบมีความอยากทำโน่นทำนี่หลายอย่างพร้อมกัน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเรื่องงานเรื่องเงินที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ที่มันดูจะมีความเคลื่อนไหว ต้องใช้ความคิดเยอะจริง ๆ ค่ะ
ความเครียดนี่กระทบร่างกายโดยตรงเลยนะครับคำทำนายระบุส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ระบุชัดเจนเลยค่ะว่าให้ใส่ใจดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะช่วงขากระดูก แล้วก็ข้อต่อต่างๆ เป็นพิเศษเลยค่ะ
ขากระดูกข้อต่อ
ค่ะ อาจจะมาจากการทำงานหนัก เดินทาง ยีนนานนั่งนาน หรือแม้แต่ความเครียดสะสมเอง ที่ส่งผลต่อกล้ามเนื้อกระดูกได้เหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่อาจจะฟังดูแรงนิดนึง คือเรื่องเกณฑ์ผ่าตัดนะคะ
โห เกณฑ์ผ่าตัดเลยเหรอครับ ฟังดูน่ากังวลจัง นี่คือต้องผ่าแน่ ๆ หรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปค่ะคำว่าเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์เนี่ยมักจะหมายถึงแนวโน้ม หรือเป็นสัญญาณเตือนที่แรงกว่าปกติ ให้ระวังเรื่องนั้นๆเป็นพิเศษ
อ๋อ แค่แนวโน้ม
ใช่ค่ะ ไม่ได้แปลว่าจะต้องเกิด100%แต่มันเป็นการกระตุ้นให้เราหันมาใส่ใจสุขภาพจริง ๆ จังๆ มากขึ้น อย่าปล่อยปละละเลยอาการผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ คำแนะนำที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องสุขภาพคือ อย่าประมาทคำนี้สำคัญมากค่ะ
การไม่ประมาทในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างครับ
ก็ครอบคลุมตั้งแต่การสังเกตตัวเองเลยค่ะ ร่างกายผิดปกติตรงไหนไหม พักผ่อนให้พอ แม้จะงานยุ่งแค่ไหนก็ตาม เลือกกินอาหารมีประโยชน์ ออกกำลังกายที่เหมาะกับเรา โดยเฉพาะดูแลช่วงขา กระดูกข้อต่อตามที่เขาเตือนมา
รวมไปถึงการตรวจสุขภาพประจำปีด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ หรือถ้ามีอาการน่าสงสัยก็ควรปรึกษาหมอเลย อย่าปล่อยไว้
สรุปก็คือ แม้จะมุ่งมั่นเรื่องงานเรื่องเงินแค่ไหน สุขภาพกายสุขภาพใจก็ละเลยไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะมันเชื่อมกันหมดจริง ๆ ความเครียดจากการทำงานหนัก คิดมากก็ส่งผลเสียต่อร่างกายได้
เป็นความเชื่อมโยงที่สำคัญมากค่ะ คำทำนายนี้เหมือนจะชี้ให้เห็นความท้าทายเลยนะ ในการรักษาสมดุลระหว่างความสำเร็จข้างนอกกับสุขภาพข้างในของเรา
ครับผม ทีนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนโสดมีประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวคำทำนายพูดถึงเรื่องอีโก้สูง
ใช่ค่ะ ซึ่งคำว่าอีโก้สูงในบริบทนี้นะคะ อาจจะตีความได้ว่าเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความเป็นตัวของตัวเอง หรืออาจจะดูเข้าถึงยากนิดนึงในสายตาคนอื่น
ทำให้โอกาสดีๆ ผ่านไป
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะกำแพงที่ดูสูงนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้มีแต่ด้านที่เป็นอุปสรรคนะคะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ เพราะคำทำนายก็บอกต่อว่า จริง ๆ แล้วคนเกิดวันพุธกลางคืนตามคำทำนายนี้เนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่ไม่น้อยเลย
อ๋อ คือมีทั้งจุดแข็งและจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่ในตัว
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นคำแนะนำหลักๆสำหรับคนโสดก็คือ ลองเปิดใจให้กว้างขึ้นหน่อย ลดกำแพงในใจลงบ้าง ลองให้โอกาสคนที่เขามาทำความรู้จักดู
เปิดใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะได้พบเจอกับคนที่น่าสนใจ ซึ่งอาจจะมีอายุน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้ อันนี้น่าตื่นเต้นดีค่ะ
การเปิดใจดูจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับสำหรับคนโสดช่วงนี้ แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วล่ะครับคำทำนายว่ายังไงบ้าง
สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคำแนะนำจะเน้นไปที่การดูแลเอาใจใส่ความสัมพันธ์ให้มากขึ้นค่ะ
หมายความว่าไงครับ
อาจจะด้วยภาระหน้าที่การงานหรือเรื่องวุ่นๆในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างที่เราคุยกันเรื่องงานเงินสุขภาพก่อนหน้านี้ มันอาจจะทำให้เราเผลอละเลยความรู้สึกของคนข้างๆไปบ้าง
คือต้องพยายามเติมความหวานหรือให้เวลากันมากขึ้น
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ การแสดงความรัก ความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ การหาเวลาคุณภาพอยู่ด้วยกัน แล้วที่สำคัญมากๆ คือการสื่อสาร พูดคุยกันให้เยอะขึ้น ปรึกษาหารือกันได้ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
เป็นทั้งแฟนและเพื่อนคู่คิด
ใช่ค่ะ ถ้าทำได้แบบนี้ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นเป็นกำลังใจให้กันได้ดีมากๆเลยค่ะ
ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ การสื่อสารการแสดงความใส่ใจทั้งต่อตัวเองและคนอื่น เป็นธีมสำคัญในช่วงนี้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นพื้นฐานที่สำคัญเสมอเลยนะคะ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
เอาละครับ มาถึงอีกเรื่องที่ผมว่าหลายคนรอฟังเป็นพิเศษเลยคือเรื่องโชคลาภมีข่าวดีครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วงนี้ เพราะคำทำนายบอกค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ดวงมีโชคลาภ
โอ้โห นับเป็นข่าวดีจริง ๆ ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือคำทำนายยังระบุแหล่งที่มาของโชคลาภไว้ให้ด้วยนะ ไม่ได้บอกแค่ว่ามีโชคเฉย
หรอครับ มาจากไหนบ้างครับ
ๆ แหล่งแรกคือ เลขยานพาหนะให้โชคค่ะ
อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ อาจจะเป็นเลขทะเบียนรถ มอเตอร์ไซค์หรือเลขอะไรที่เกี่ยวกับรถที่เราใช้บ่อย
ใช่ค่ะ ส่วนอีกแหล่งที่ระบุไว้คือ บริวารให้โชค คำนี้อาจจะต้องตีความตามบริบทของแต่ละคนนิดนึงนะคะ
ๆคำว่าบริวารนี่หมายถึงใครได้บ้างครับ
กว้างมากเลยค่ะ อาจจะหมายถึง ลูกน้อง คนที่ทำงานอยู่ใต้เรา ลูกหลาน หรือแม้แต่ตัวสัตว์เลี้ยงที่เราดูแลอยู่ก็ได้นะคะ
อ๋อ สัตว์เลี้ยงก็เป็นบริวารได้
ได้ค่ะ โชคที่มาจากบริวารอาจจะมาในรูปของข่าวสารข้อมูลดีๆ การช่วยเหลือ หรือแม้แต่ตัวเลขที่เกี่ยวกับบริวาร เช่น วันเกิด อายุจำนวน ก็เป็นไปได้หมดเลยค่ะ ต้องลองสังเกตดูรอบๆตัว
น่าสนใจครับ เป็นโชคลาภที่ดูจะมีที่มาที่ไปให้พอจับทางได้ ไม่ได้มาแบบลอยๆซะทีเดียว
นอกจากเรื่องแหล่งที่มาของโชคแล้วนะคะคำทำนายยังให้ตัวเลขนำโชคประจำช่วงนี้ไว้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ ตัวเลขนำโชคที่ระบุไว้ในคำทำนายนี้ ก็คือเลข 3 0 7 แล้วก็ 6 ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วก็การนำไปปรับใช้ของแต่ละท่านนะครับ
ค่ะ เป็นข้อมูลเสริมประกอบการตัดสินใจหรือสร้างกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ได้ค่ะ
และส่วนสุดท้ายของคำทำนายที่เราจะมาดูกัน ก็คือคำแนะนำเรื่องการทำบุญเสริมดวงครับ มีข้อแนะนำอะไรบ้างครับ
มีคำแนะนำ3อย่างหลักๆ ค่ะ อย่างแรกคือ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ซึ่งตามความเชื่อก็ถือเป็นการทำบุญใหญ่ ช่วยสะเดาะเคราะห์ ต่ออายุอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม
อย่างที่สองคือ ถวายของหอม เช่น น้ำอบน้ำปรุง ธูปหอม เทียนหอม แด่พระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ เชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์เมตตา หรือทำให้เกิดเรื่องดีๆ
อือฮึ
และอย่างสุดท้ายคือ ถวายพวงมาลัยดอกไม้สดค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลความสดชื่นสวยงามในชีวิต ประมาณนี้ค่ะ
การแนะนำเรื่องทำบุญเนี่ยก็เป็นเหมือนการให้แนวทางสร้างความสบายใจ หรือเสริมพลังบวกตามความเชื่อนะครับ
ถูกต้องค่ะ การทำบุญตามกำลังศรัทธาก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยยกระดับจิตใจ แล้วก็สร้างความรู้สึกดีๆ ให้กับตัวเองได้เสมอค่ะ
เอาละครับ เราก็ได้เจาะลึกคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 จากคุณรชาดา พรหมญาณกันไปครบทุกด้านแล้วนะครับ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนี้เราเห็นอะไรบ้างครับ
ภาพรวมดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างมีพลังขับเคลื่อนสูงนะคะ คือมีความสุขในที่ทำงานดี การเงินก็หมุนเวียนคล่องตัว แม้จะมีรายจ่ายเยอะ แต่ก็ต้องรู้จักบริหารจัดการ เก็บออมอย่างจริงจัง
ครับ
มีโชคลาภเข้ามาเสริมด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความท้าทายด้านสุขภาพที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะเรื่องความเครียด ปัญหากระดูก ข้อต่อ ส่วนเรื่องความรักก็ต้องการการเปิดใจแล้วก็การดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษเช่นกันค่ะ
ประเด็นที่เชื่อมโยงกันชัดเจนที่สุดดูเหมือนเป็นเรื่องของความมุ่งมั่น ความขยันขันแข็งนะครับ ที่มันส่งผลดีต่อการงาน การเงิน แต่ก็อาจจะเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายสุขภาพ หรือความสัมพันธ์ได้ถ้าเราขาดการบริหารจัดการ และสมดุลที่ดี
ใช่เลยค่ะ นั่นคือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลย และอาจจะเป็นประเด็นชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่าน ไม่ใช่แค่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะคำทำนายนี้ได้สะท้อนภาพของความท้าทายที่จริง ๆ หลายคนอาจจะเผชิญอยู่ในชีวิตยุคปัจจุบันนี้แหละ คือการพยายามสร้างความสำเร็จ สร้างความมั่นคงทางการเงิน ควบคู่ไปกับการรักษาสุขภาพกายใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้
อืม
คำถามสำคัญที่คำทำนายนี้อาจจะทิ้งไว้ให้เราคิดต่อก็คือ เราจะหาสมดุลนั้นได้ยังไงทำยังไงให้ความขยัน ความสำเร็จ ไม่ได้มาพร้อมกับความเครียดที่มันบั่นทอนสุขภาพ หรือความห่างเหินในความสัมพันธ์ การจะมีความสุขในการทำงาน มีเงินใช้จ่ายคล่องตัวตามคำทำนายเนี่ย มันจะยั่งยืนได้ยังไง ถ้าเราละเลยการดูแลหัวใจและร่างกายของตัวเองไปพร้อมกัน นี่อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่คำทำนายนี้ฝากไว้ให้เรานำไปใคร่ครวญต่อได้ค่ะ